วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของศิลปินคนหนึ่งครับ ชื่อของเขาคือ Louis Wain ชายผู้ที่วาดภาพแมวจนโด่งดังไปทั่วอังกฤษเลย แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังภาพเจ้าเหมียวที่ดูน่ารักสดใสพวกนั้นน่ะ มันซ่อนเรื่องราวชีวิตที่ทั้งเข้มข้น มีทั้งความรัก ความสูญเสีย และก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะพลิกโลกศิลปะของเขาไปแบบตลอดกาลเลย เอางี้ลองดู2ภาพนี้เทียบกันก่อนเลยฮะ ภาพทางซ้ายเนี่ยคือผลงานในยุคแรกๆของเขา เป็นภาพแมวที่ดูแล้วอบอุ่นอบอุ่นมีเรื่องมีราว แต่พอมาดูทางขวา โอ้โห นี่คืองานยุคหลังของเขาครับ เต็มไปด้วยลวดลายที่ซับซ้อน สีสันที่มันจัดจ้านมากๆ จนแทบจะไม่เหลือเค้าเดิมเลย ความแตกต่างที่มันสุดขั้วขนาดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชายคนที่รักการวาดแมวเป็นชีวิตจิตใจกันล่ะ อะไรที่ทำให้มุมมองของศิลปินคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้แบบน่าทึ่งขนาดนี้ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่จะนำทางเราไปสำรวจเรื่องราวของเขาในวันนี้ เอาละครับ เพื่อจะหาคำตอบเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อน ไปดูกันว่าความรักและแรงบันดาลใจเนี่ย มันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง แล้วก็มีเหตุการณ์ไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตและผลงานของเขาบ้าง Louis Wain เกิดที่ลอนดอนในปี 1860 นะครับ เขามีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่มาตั้งแต่เกิด พอโตขึ้นมาในปี 1881 เขาก็หันมาเอาดีด้านการเป็นนักวาดภาพประกอบแบบเต็มตัวเลย แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงในชีวิตของเขาเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1884 ครับ ตอนที่เขาแต่งงานกับเอมิลี ริชาร์ดสัน แต่ว่าความสุขมันก็สั้นเหลือเกินครับ เพราะว่าอีกแค่ 3 ปีต่อมาเอมิลีก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ผลงานของเขามันสุดยอดขนาดที่ว่า H.G. Wells นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ชื่อดังเนี่ยยังเคยพูดถึงเขาไว้เลยนะฮะว่า เขาได้สร้างสไตล์ของแมว สังคมของแมว และโลกทั้งใบของแมวขึ้นมา คือมันไม่ใช่แค่ภาพวาดแมวธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันคือการสร้างจักรวาลของแมวขึ้นมาเลย ซึ่งมันก็ทำให้คนหลงใหลได้ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยทีเดียว และนี่อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ คือในช่วงที่เอมิลี่กำลังป่วยเนี่ย ทั้งสองคนได้รับเลี้ยงลูกแมวจรจัดสีขาวดำตัวหนึ่งเอาไว้ ตั้งชื่อให้ว่าปีเตอร์ เจ้าปีเตอร์นี่แหละครับที่กลายมาเป็นเหมือนเพื่อนปลอบใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด และสำหรับลุยส์นะฮะ มันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไปเลย แล้วแมวแบบ Louis Wain ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะ ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะ แมวของเขาเนี่ยมันจะยืนสองขา ใส่เสื้อผ้าเหมือนคน แสดงสีหน้าท่าทางเหมือนคนเป๊ะๆเลย แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ แบบมนุษย์เลยครับ ตั้งแต่ไปงานเลี้ยงน้ำชา เล่นกีฬา หรือแม้กระทั่งไปดูโอเปร่า ซึ่งสำหรับคนในยุควิกตอเรียแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ อย่างภาพนี้เลยครับ เป็นตัวอย่างผลงานยุคแรกที่ดังมากๆ แมวแต่งตัวเป็นคนเป่าประกาศต้อนรับปี 1902 เป็นภาพที่โชว์ให้เห็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อารมณ์ขัน ที่ทำให้คนในยุคนั้นตกหลุมรักผลงานของเขาแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลย หรือจะเป็นภาพนี้ก็น่ารักไม่แพ้กัน เป็นภาพเจ้าแมวส้มใส่แว่นตาข้างเดียวกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างสบายอารมณ์เลย ภาพแบบนี้แหละครับ ที่สร้างชื่อเสียง แล้วก็ตอกย้ำสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ให้คนจดจำไปทั่วทั้งอังกฤษเลย แต่ว่าในขณะที่ชื่อเสียงของเขากำลังพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดเนี่ย ชีวิตส่วนตัวของเขากลับเริ่มมีรอยร้าวปรากฏขึ้นมาเงียบๆแล้วครับ อะไรคือสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล เรามาดูกันต่อเลย ถ้าลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ภาพที่คนนอกเห็นกับชีวิตจริงของเขาเนี่ย มันช่างต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ ในสายตาคนทั่วไป เขาคือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่เป็นถึงประธานสมาคมแมวแห่งชาติ แล้วงานของเขาก็ยังช่วยให้แมวกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมอีกด้วย แต่เบื้องหลังแล้วเหรอครับ เขาต้องสู้กับปัญหาการเงินอย่างหนัก คือเขาเป็นศิลปินที่เก่งมากนะฮะ แต่เรื่องเงินเนี่ยไม่ไหวเลย แถมยังไม่เคยสนใจเรื่องลิขสิทธิ์ ขายงานไปโดยที่ไม่ได้รักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้เลย แล้วพอความเครียดเรื่องเงินมันถาโถมเข้ามา สุขภาพจิตของหลุยก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนครับ เขามีพฤติกรรมที่แบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคาดเดาไม่ได้เลย แล้วบางครั้งก็ดูก้าวร้าวกับคนในครอบครัวด้วย ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วงถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขา และนี่ก็คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันมาบรรจบกันครับ ปัญหาชีวิตส่วนตัวของเขาได้เข้ามามีบทบาทโดยตรงกับงานศิลปะ โดยเฉพาะในช่วงที่เขาต้องเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลทางจิตเวชที่ซึ่งผลงานของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว เรามาเริ่มดูกันที่ภาพนี้กันเลย นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จะเห็นว่าตัวแมวยังพอดูออกใช่ไหมครับ แต่ดูพื้นหลังสิ มันเริ่มแตกออกเป็นลวดลายสมมาตรที่มีสีสันสดใส เหมือนเป็นสะพานที่กำลังเชื่อมระหว่างงานยุคเก่ากับยุคใหม่ของเขาเลย แล้วจากนั้นนะฮะงานของเขาก็เริ่มมีความเป็นนามธรรมแล้วก็เหนือจริงมากขึ้นไปอีกขั้น อย่างภาพนี้ที่แมวมีดวงตาเป็นดอกไม้ ล้อมรอบด้วยฝีแปรงที่มันเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ แล้วก็สีสันที่จัดจ้านมากๆ นี่คือช่วงที่อารมณ์แล้วก็รูปแบบมันเข้ามาอยู่เหนือความสมจริงไปแล้วอย่างเต็มตัว และนี่ครับคือจุดพีคของการเปลี่ยนแปลง ภาพนี้เป็นหนึ่งในผลงานแนวที่เรียกว่าไซคีเดลิกที่ดังที่สุดของเขาเลย คือแมวมันกลายเป็นรูปทรงที่ซับซ้อนมากๆ เหมือนเรามองภาพผ่านกล้องสลับลายเลยครับ แล้วก็ระเบิดออกมาด้วยสีสันที่รุนแรง ลวดลายที่เหมือนเศษแก้วแตกกระจาย แต่มันก็สวยงามอย่างน่าประหลาดใจ ในยุคนั้นนะฮะจิตแพทย์ก็ได้วินิจฉัยว่าเขาอาจจะป่วยเป็นโรคจิตเภทหรือซิโซเฟเนีย โดยตีความว่าลวดลายที่มันซับซ้อนในงานศิลปะของเขานี่แหละ คือหนึ่งในอาการของโรคแต่ว่านะฮะในปัจจุบันเนี่ยนักประวัติศาสตร์ศิลปะหลายคนก็ยังถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าเรื่องราวชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยความผันผวน แล้วก็มีเรื่องน่าเศร้าอยู่ไม่น้อย แต่สิ่งที่ Louis Wain ทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าแค่ภาพวาดแมวสวยๆเยอะเลยครับ มันคือเรื่องราวที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเขาทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเขาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแมวจากแค่สัตว์จับหนู ให้กลายมาเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ใครๆ ก็รักในสังคมอังกฤษ อย่างที่สองผลงานของเขาก็ยังเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆ ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกของศิลปะกับเรื่องสุขภาพจิต และสุดท้าย เรื่องราวชีวิตของเขาก็กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งผ่านภาพยนตร์เรื่อง The Electrical Life of Louis Wain ในปี 2021 ครับ ที่น่าทึ่งมากๆ เลยก็คือถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเข้าร่วมขบวนการศิลปะกลุ่มไหนเลยนะฮะ แต่นักประวัติศาสตร์ศิลปะมองว่าในงานของเขากลับมีกลิ่นอายของลัทธิศิลปะสำคัญสำคัญอยู่เต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ Post Impressionism Surrealism ไปจนถึง Expressionism ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนใครของเขาจริง ๆ สุดท้ายนี้มันก็เลยมีคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อครับว่า ผลงานของเขาเนี่ยมันเป็นเพียงภาพสะท้อนอันน่าเศร้าของจิตใจที่กำลังแตกสลาย หรือว่ามันคือการเดินทางอันสุดยอด ที่เจาะลึกลงไปในใจกลางของความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดกันแน่ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวก็ได้นะครับ และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของลุยส์เวนยังคงน่าหลงใหลมาจนถึงทุกวันนี้